ศัพท์ทางการแพทย์ ภาษาจีน หนึ่ง
医院、
โรงพยาบาล
医生、
หมอ แพทย์
护士、
พยาบาล
病人、
ผู้ป่วย
疾病、
โรคภัย โรค
药、
ยา
药房、
ร้านขายยา เภสัชกรรม
体温、
อุณหภูมิร่างกาย
发烧、
เป็นไข้ มีไข้
感冒、
เป็นหวัด หวัด
头痛、
ปวดหัวปวดศีรษะ
咳嗽、
ไอ
咽喉痛、
เจ็บคอ
胃痛、
ปวดกระเพาะอาหาร
高血压、
ความดันโลหิตสูง
糖尿病、
เบาหวาน
心脏病、
โรคหัวใจ
检查、
ตรวจ ตรวจร่างกาย
手术、
การผ่าตัด ศัลยกรรม
急诊。
แผนกฉุกเฉิน การรักษาฉุกเฉิน